สิบ อุปกรณ์ความปลอดภัยที่ควรมีในเขตก่อสร้าง หนึ่ง ป้ายจราจร อุปกรณ์ที่เป็นตัวช่วยในการแจ้งเตือนและระบุแนวทางการปฎิบัติเช่น ป้ายปลอดภัยไว้ก่อน สอง ป้ายเตือน แจ้งข้อควรระวังให้ทราบโดยทั่วกัน เพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุบนพื้นที่ สาม ไฟกระพริบ อุปกรณ์สร้างความชัดเจนที่นิยมใช้กันบริเวณก่อสร้างเพื่อการสัญจรที่ดีขึ้น ทั้งกลางวันและกลางคืน สี่ กรวยจราจร อุปกรณ์กั้นเขตที่ตอบโจทย์กับทุกหน่วยงาน ด้วยจุดเด่นที่มีน้ำหนักเบา จัดเก็บซ้อนกันได้ สีสดชัดเจน มีแถบสะท้อนแสง และรถเหยียบได้ เลยทำให้กรวยจราจรเป็นสิ่งที่ต้องมีในเขตก่อสร้าง ห้า ถังดับเพลิง เขตก่อสร้างส่วนใหญ่จะมีการค้างแรม ซึ่งเราไม่สามารถเลี่ยงการใช้ไฟฟ้า แก๊ส และน้ำมันกับเครื่องจักรบนพื้นที่ก่อสร้างได้ ดังนั้นการติดตั้งถังดับเพลิงบนชั้นต่างๆ คือสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย หก เสื้อกันฝน ความมืดและวิสัยทัศน์ที่แย่ลงในช่วงฝนตกทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ดังนั้น พนักงานทุกคนในไซต์งานก่อสร้างควรมีไว้ใช้ โดยที่นิยมใช้กันจะมีสีส้ม สีเขียว และที่ขาดไม่ได้เลยคือแถบสะท้อนแสง เจ็ด อุปกรณ์กั้นเขตแบบชั่วคราว โดยเกณฑ์การเลือกใช้จะมีดังนี้ ความชัดเจน ความคล่องตัวในการเคลื่อนย้าย และวัสดุการใช้งานที่ทนต่อแรงกระแทก การเหยียบ และสภาพอากาศ แปด แผงกั้นจราจร หรือ barrier ที่เราเห็นบ่อยๆ คือชนิดบรรจุน้ำและแบบปูนซีเมนต์ จุดเด่นคือน้ำหนักที่เยอะ คนนอกไม่สามารถขยับหรือย้ายได้ ความชัดเจนและความทนทานต่อการชนและสภาพอากาศ เก้า เสื้อจราจรผ้าตะข่าย เครื่องแต่งกายที่ตอบโจทย์กับการทำงานในเมืองร้อนอย่างบ้านเรา ด้วยคุณสมบัติที่เป็นผ้าตะข่ายทำให้ระบายอากาศได้ดี ไม่กักเก็บเหงื่อ และมีแถบสะท้อนแสงกับสีที่ฉูดฉาดทำให้ปลอดภัยยิ่งกว่า และ สิบ ไฟเตือน การใช้งานจะคล้ายกับไฟกระพริบ มักนิยมติดตั้งรอบนอกของพื้นที่ก่อสร้าง หรือจุดสัญจรที่ต้องการความชัดเจน จากที่กูพูดมา คุณจะเห็นได้ว่า keyword หลักๆ คือ ความทนทาน ความชัดเจน และความคล่องตัวในการใช้งาน ดูเสร็จแล้วอย่าลืมนำไปปรับใช้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย หากคุณไม่อยากพลาดคอนเทนต์ให้ความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบาย